By a jumbo jet. It wasn't easy.
ลุ้นดวลจุดโทษกับโจฮาร์ทที่อังกฤษ กดไลค์บิ๊กโคล่าบน Facebook วันนี้
กลับเข้าสู่เบรกที่สองของรายการโม้มันฮา The Rival นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับนัดล่าสุดที่สเปนเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ในยูโร สองพันสิบสอง สองประตูต่อศูนย์ สองประตูเป็นจากชาบีอลองโซทั้งสองลูกเลย
ทำไมคุณชอบเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่วะ
โอ้พี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เก่ากว่าผมอีกนะผมเพิ่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเอง
ไม่คือ คือผม
หนูยังไม่เกิดเลยดีกว่า
โอ้โห
ยังเป็นวุ้นอยู่เลย
ไม่น่าใช่นะจ๊ะ
เอาเหรอคะ
เสียวจะติดคุกนะเนี่ยเราสองคนเนี่ยนะ
นะครับก็เป็นเกมในยูโร สองพันสิบสอง รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับซึ่งคู่นี้เจอกันวันนั้นอย่างที่ผมบอกดูเหมือนฝรั่งเศสจะจัดผู้เล่นที่
ครับ ไม่ค่อยเอาใช่ไหม
เออแบบไม่ใช่ไม่ค่อยเอาจริงๆเขาอยากได้แหละแต่ว่า
เขาอยากเอา
เหมือนโรลองบองแกล้งอ่ะเหมือนโรลองบองแกล้งสมาสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสมากกว่า
อืม
อืม
ประมาณนั้นอองตัวนี้แลวแยลงไปได้ยังไงแบ็คขวา
โหได้เห็นลูกที่เดบูชี่กินหญ้าไหม
กระจอกขนาดนั้น
กินหญ้ายังไงคะยังไงคะยังไงคะ
คอดี้เอาเบียคอดี้เอาบาร์นี่ มาอย่างนี้เลย
ไม่ใช่คือตามจังหวะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตามตำแหน่งเนี่ยเดบูชี่เป็นปีกขวา
ใช่
แล้วแลวแยเนี่ยยืนแบ็คขวา
แล้วก็หายไปไหน
แต่เดบูชี่เนี่ยต้องลงไปอยู่แบ็คขวามันก็เลยไม่ทันไงแล้วตำแหน่งคำถามก็คือแล้วแลวแยหายไปไหน
ใช่ หายไปไหนนั่นน่ะสิ
เออแลวแยหายไปไหน
ครับก็จบเกมเกมนั้น สเปนชนะไปสองต่อศูนย์
ใช่
หยุดเส้นทางของฝรั่งเศสไว้เพียงแค่รอบนั้น
อืม แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยก่อนเกมคู่นี้จะเจอกันเนี่ยก็จะเป็นเกมที่ฝรั่งเศสเจอกับสวีเดนก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วฝรั่งเศสก็แพ้
แพ้มา
คือเหมือนโรลองบลองเนี่ยตั้งใจจะแกล้งอยู่แล้วอ่ะคือเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยเขามี
แกล้งประเทศตัวเอง
ใช่ไม่ใช่แกล้งประเทศตัวเองแต่ว่าแกล้งสหพันธ์
อืม
แกล้งสหพันธ์คือฝรั่งเศสเนี่ยมีปัญหาภายในในเรื่องของ
ระเบียบวินัยของผู้เล่นด้วย
สมาคมฟุตบอลเยอะมากใช่รวมถึงวินัยของผู้เล่นซึ่งตอนนี้ดิเย่เดชองกลับมาแก้ทุกอย่างหมดแล้ว
แก้ผ้า
แก้หมดเลยภาพเพ้อแก้หมดเลย
โอ้ยก็ชอบเลยอันนี้อันนี้แต่วันไหนนะคะเดี๋ยวหนูจะไปดูดู
นะ
ตั้งแต่ยังไม่เตะเลย
ไม่ใช่ แก้ระบบ
จะไปดูเดือยของไก่นะครับ
<laughs>
ไก่ไม่ใช่ไก่ในทองนะตากระตาไก่
ครับ
ฮะ
นะครับทีมตาไก่เนี่ยที่รองเท้าเนี่ยมีตาไก่อยู่
อืม เอาเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องราวของสถิติในเกมคู่นี้กันหน่อยดีกว่านะครับสเปนกับฝรั่งเศสเจอกันมาหลายครั้งแล้ว
ครับ ใช่
นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูกันในรายการของเราในวันนี้ครับ
ครับ สำหรับสถิติการพบกันนะครับคู่นี้พบกันทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับเป็นสเปนเอาชนะไปได้ สิบสี่ ครั้งฝรั่งเศสชนะไปได้ สิบเอ็ด ครั้งนะครับโดยทั้งคู่เสมอกัน หก ครั้งด้วยกันครับ
ในขณะที่การเล่นของคู่นี้ในการเจอกันที่ประเทศสเปนนะครับเจอกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งนะครับสเปนชนะเก้าเสมอกันสองครั้งแล้วก็ฝรั่งเศสชนะได้สี่ครั้งครับผม
ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับสเปนเนี่ยเริ่มด้วยการเอาชนะโปรตุเกสในการดวลลูกโทษที่จุดโทษนะครับในศึกยูโร สองพันสิบสอง นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เอาชนะอิตาลี สี่ ประตูต่อศูนย์ในรอบชิงชนะเลิศยูโร สองพันสิบสอง นะครับ สองเกมในนัดกระชับมิตรนะครับก็เอาชนะเปอร์โตริโกไปได้ สองต่อหนึ่ง และเอาชนะซาอุดิอาระเบียไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ เกมล่าสุดในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับก็เฉือนเอาชนะจอร์เจีย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ
ในขณะที่สถิติห้านัดหลังสุดของฝรั่งเศสนะครับแพ้สวีเดนในเกมสุดท้ายของรอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มนะครับในยูโร สองพันสิบสอง นะครับสองประตูต่อศูนย์ครับแต่ว่ายังผ่านเข้ามาสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้แล้วก็ไปแพ้สเปนในรอบแปดทีมสุดท้ายของยูโร สองพันสิบสอง นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับหลังจบยูโรเนี่ยฝรั่งเศสอุ่นเครื่องกับอุรุกวัยนะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนเกมฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือกโซนยุโรปฝรั่งเศสลงเตะมาแล้วสองเกมเกมแรกบุกไปชนะฟินแลนด์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อีกหนึ่งเกมครับพวกเขาเล่นในบ้านแล้วก็เอาชนะเบลารุสได้สามประตูต่อหนึ่งครับผม
ครับสำหรับสถิติการพบกันนะครับในรายการอย่างเป็นทางการนะครับห้านัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านฝรั่งเศสนะครับเอาชนะไปได้สามครั้ง แล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับขณะที่สเปนเอาชนะฝรั่งเศสได้หนึ่งครั้งครับผม
ครับผมโดยสามครั้งที่ฝรั่งเศสสามารถเอาชนะได้นะฮะครับเป็นการบุกไปชนะสเปนนะครับล้วนๆนะครับทั้งสิ้นเลยนะครับส่วนในอันดับ ฟีฟ่า Ranking นะครับของทั้งสองทีม
ครับ
นะครับ
ก็สเปนนะครับ ฟีฟ่า Ranking อยู่อันดับหนึ่งของโลกนะครับ ผู้เล่นที่ติดทีมชาติมากที่สุดเป็นอิเคกาซิยาสนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบนัดนะครับผู้ยิงประตูสูงสุดเป็นดาวิดบิยานะครับห้าสิบสองประตูเกียรติประวัติของสเปนนะครับเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกหนึ่งครั้งปี สองพันสิบ ก็คือครั้งล่าสุดนั่นเองนะครับแล้วก็ได้อันดับสี่อีกหนึ่งครั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับส่วนนอกจากนี้นะครับมีการเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโรนะครับหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปสามครั้งนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ปี สองพันแปด และปี สองพันสิบสอง ครั้งล่าสุดนะครับนอกจากนี้ยังเป็นรองแชมป์อีกหนึ่งครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นแชมป์คอนเฟเดเรชั่นคัพหนึ่งครั้งนะครับปี สองพันเก้า และได้เหรียญทองโอลิมปิกหนึ่งครั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ
ส่วนฝรั่งเศสนะครับอยู่อันดับโลกของ FIFA Ranking ในอันดับที่ สิบสามนะครับมีผู้เล่นที่ทำสถิติลงเล่นให้กับทีมชาติมากที่สุดก็คือลิลิยงตูรามครับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เกมครับอันดับดาวซัลโวสูงสุดเป็นเธียรี่อองรีนะครับยิงได้ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ประตูนะครับส่วนเกียรติประวัติของทีมเลอเบลอนะครับพวกเขาเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับเป็นแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโรสองครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ปี สองพัน นะครับเป็นแชมป์คอนเฟเดเรชั่นคัพสองครั้งก็คือปี สองพันหนึ่ง แล้วก็ปี สองพันสาม ครับรวมถึงเคยได้เหรียญทองโอลิมปิกหนึ่งครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ด้วยนะครับ
ก็สำหรับผู้เล่นนะครับขุนพล ยี่สิบสาม ขุนพลของทัพกระทิงดุนะครับที่ถูกบิเซนเต้เดลบอสเก้เรียกตัวมาในครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วยในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับมีสามคนด้วยกันอีเก้กาซิยาสนะครับวิกตอร์บาลเดสเปเป้เรน่านะครับส่วนแผงกองหลังมีราอูอาบิโอนะครับนาโชมอนเรอัลนะครับและควนฟานเซกิโอรามอสอันบาโรอาเบลัวนะครับคอดี้อัลบากองกลางนะครับมีคาบีมาติเนสอาเดสอิเนสตาคาบีเอร์นันเดสนะครับเชสฟาเบกัสเบนัตนะครับนอกจากนี้ยังมีชาบีอลองโซแซชีบุสเกตนะครับซานติกาโซล่าดาบิซินบาเคซุสนาบาสนะครับส่วนกองหน้าเรียกมาสี่รายนะครับมีดาวิดบียาเฟรนโดตอเรสเปโดนะครับและโรเบโตโซดาโดครับ
ครับผมส่วนทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ยี่สิบสาม ขุนพลที่ถูกเรียกมาในชุดนี้ประกอบไปด้วยมิเกลลองโดรนะครับฮูโกโยริสแล้วก็สตีฟมองดองด้าเป็นสามผู้รักษาประตูนะครับส่วนแนวรับประกอบไปด้วยแกลกลิชชี่มาเดียเดบูชีแพทริกเอฟรานะครับคริสตอฟยัลเล่โลรองกอสเซียนี่นะครับอาดิลรามีมาบดูซาโกและมาปูยังกาเอมบีวานะครับมิดฟิลด์มีทั้งหมดนะครับประกอบไปด้วยโยอันกาบายเอเตียงกาปูเอ เกลมองชองโตมนะครับแม็กซิเมโกนาลอง บลัสมาตุยดี้ ฟรองริเบรี่ มูซาซิโซโก มาเดียวาบูเอนาครับ ส่วนแนวรุกสี่ตัวประกอบไปด้วยคาริมเบนเซม่า โอลิเยชีรูนะครับ บาเฟติบิโกมิส แล้วก็เชเรมี่เมเนสครับผม นั่นแหละครับคือทั้งหมดนะครับสถิติในการพบกันของคู่นี้ครับระหว่างสเปนกับฝรั่งเศส ถึงแม้ว่ารูปแบบหรือว่าฟอร์มการเล่นของสเปนในช่วงหลังจะดีกว่าฝรั่งเศสแต่ถ้าดูสถิติจริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งเศสไปเยือนสเปนหลังๆไม่แพ้นะครับ
มันหลังไปนะ มันหลังตั้งแต่ยุคไหนก็ไม่รู้อะนานแล้วอะตั้งแต่พวกมิเชลพราตินี่
อืม
ชองปีแอร์ปาแปง
โอ้ย
แล้วนี่ถ้าเด็กดูอยู่เขาจะรู้จักไหมเนี่ย นะ
หนูยังไม่รู้จักเลยค่ะ
เออ
ใช่ไหม อืมแต่ไม่แต่ว่าพูดถึงสถิติพวกนี้บางทีมันเชื่อถือได้นะ
ใช่อันดับโลกล่าสุดผมอันดับหนึ่งของโลกคือมันไม่รู้จะสุดยังไงแล้วมันสูงสุดแล้วอ่ะ
อันดับหนึ่งแพ้ไม่เป็นไง
อือหือ
เป็นแต่ว่าฝรั่งเศสอันดับสิบสาม
อืม
หลุดท็อปสิบไปแล้วนะ
ทำไมอ่ะ ไม่คือไอ้มันสิบสามเนี่ยเพราะว่ามันไปหลุด top สิบในช่วงเรมองโดมิเนกนะ ช่วงนั้นน่ะแย่มากฝรั่งเศสอันนั้นยอมรับยอมรับว่าแย่มากแต่ว่าชั่วโมงนี้เนี่ยฝรั่งเศสในยุคใหม่ใน
ตกตกรอบแรกฟุตบอลโลกใช่ไหม
อืม
ยุคที่เขาบอกว่าจะเป็นเอ่อ new generation
ไก่ตัวใหม่
เออเป็นการกลับมาของยุคเรเนซองส์ของฝรั่งเศสอีกครั้ง
อืม
มั่นใจมาก
หนึ่ง
มันจ่ายนี่นี่ตอนไปยูโรสองพันสิบสองพี่คมได้ไปโปแลนด์ได้ขับไปดูไก่มาด้วยใช่ไหมพี่
มั่นใจมาก ไก่อะไรครับ ไม่ได้ดู
ทับ ตาไก่ไงฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสฝรั่งเศสเขาไม่ได้มาเตะที่ที่โปแลนด์เลยเขาเตะที่
<laughs>
อ๋อแต่ที่ยูเครนใช่ไหม
ยูเครนอย่างเดียว ไอ้ผมก็ลุ้นอยู่ให้มันมาเตะที่โปแลนด์
อยากดูไก่
มันไปดันได้ที่สองไง มันไปดันได้ที่สอง
อ๋อเลยเจอ เลยเจอสเปนซะ
ใช่เลยเจอสเปน
ไม่งั้นเจออิตาลี
ถูกต้อง
ก็อาจจะโดนงั้นแหละเจออิตาลีอิตาลีก็เก่ง
โอ้ยไม่กลัวหรอก
นั่นนะไม่กลัวด้วย
จริงๆ ไม่กลัวเลยนะครับต่อให้ช่วงผมว่าฝรั่งเศสจริงๆแล้วพวกเขาก็ไม่มีไม่มีทีมไหนต้องกลัว
แต่พวกไม่กลัวไม่กลัวนี่ก็จะ
สู้สู้เขาจะสู้
นา
พี่เป็นพวกสั่น
สั่นสู้
<laughs>
น้องน้องก็สั่นสู้นะคะ
ไอ้ยะ
สั่นมานะสั่นด้วย
อย่างนี้ทุกเทปนะก็นะเอาเป็นเกมระหว่างเรามี key man ไหม
เอามีสิโถฝรั่งเศสก็ต้องมีนักเตะเด่นๆเยอะจะเอาจริงๆสิบเอ็ดคนก็เด่นหมดอ่ะ
โอลิเวียชิรูใช่ไหมเป็น key man ที่ยิงไปหนึ่งลูกให้กับอาร์เซนอล
ไม่ใช่ไม่ใช่โอลิซิโร
อืมใครซันย่า
นะครับ ถ้าพูดถึง key man ผมก็ต้องยกให้กับฟรองริเบรี
ฟองริเบรี่
มิดฟิลด์จากสโมสรบาเยิร์นมิวนิก
ไอ้หน้าแหกอะนะ
หน้าแหกเอาผมว่าวิ่งเร็วกว่ากองกลางสเปนทุกคน เชื่อปะ
ของผมอันเดรสอิเนียสตา
ไอ้ขี้พุ่งอะนะ
อืม
มีมีดีกรีนะ
ดีกี่อะไร
เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของยุโรปคนล่าสุด
โอ้ย
ว้าว
มันเหมือนโกงอ่ะ
อ่ะเอะอะก็โกงเอะอะก็โกงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคริสเตียโนโรนัลโดจริงๆเขาก็ควรได้ อืมนักฟุตบอลยอดเยี่ยมยุโรปเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ฝรั่งเศสนั่นโปรตุเกสอย่า
ไม่แต่หมายถึงเอาก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณยกรายการฟุตบอลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมยุโรปเข้ามาคริสเตียโนโรนัลโดจริงๆเขาควรได้ จริงปะล่ะ
ก็
แฟนหนูเองค่ะโดอ่ะแฟนหนูเอง
โรนัลโด
ใช่ไหมเออนี่เอาละมีพวกละ
แฟนหนูเอง
ชอบโดใช่ป่ะ
ชอบซิกแพคเขาอะค่ะ
อ๋อชอบโด
อันนั้นโดอันนั้นโดใช่ป่ะอันนี้โด
อุ้ย
โด
โดเรมีดู
ฟา
อ๋อ
เสียงด้วย
ซาลา
เสียงใหญ่ด้วยนะวันนี้ใหญ่ไปหมดเลยสปอนเซอร์ก็บิ๊ก
มันใหญ่มาก
รายการก็บิ๊กแมท
อือ
พิ
เลฟ
หือ
ตตี้ก็บิ๊ก
เกิลก็บิ๊ก นะครับใส่ big eye ใส่ big eye
บิ๊กไอค่ะ
อย่าเพิ่งไปคิดอะไรนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเราสองคนคิดกันแค่นี้พอ
ใช่
นะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าผู้ชายอย่างฟรองค์ริเบรี่
นะ ครับ
จะยอดเยี่ยมแล้วก็พาฝรั่งเศสบุกไปชนะสเปนได้หรือเปล่าก่อนเกมนี้เขาบอกแล้วนะว่าเขาบุกไปเยือนสเปนรอบนี้ไม่ได้ไปเพื่อแพ้
อืมไปเพื่อเสมอ
อืม
ไปเพื่อชนะ
อ๋อนึกว่าไปเพื่ออุดเสมอไปเพื่อชนะ
ไปเพื่อชนะ
กล้าพูดนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นเจ้าบ้านก็จริงเดี๋ยวผมให้เกียรติทีมเยือนก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราไปโชว์ของของฟองเดเบลลี่ก่อนเลย
อืม
นะไปชมกันเลยครับ
ชมครับ
What are you waiting for? You should feel so alive. Nothing can top this party. Go ahead and kiss the sky like why? Don't you love it? Why? Why? Don't you love it? Why? Kiss the sky like why? Why? Don't you love it? Hey, sexy girl, don't you love it? Put your drink up high, don't you love it? We gon' go all night, don't you love it? And kiss the sky, don't you love it? Hey, sexy girl, don't you love it? Put your drink up high, don't you love it? We gon' go all night, don't you love it? And kiss the sky. Ready for whatever, then you must stay here. Take it to that level, we can all say cheers. Two feet on the pedal, nouveau when I step. Bow to the music like we at Club Hill. Celebrate the lovely, fountain up in here. Money is the subject. Girl, I got the bill. We can celebrate in public. What is there to feel? Put your hands up now, you got to feel fly. It's all worth the try. We running all the time like, what are you waiting for? You should feel so alive. Nothing can top this party. Go ahead and kiss the sky like why? Don't you love it? Why? Why? Don't you love it? Why? Kiss the sky like why? Why? Don't you love it? Hey, sexy girl, don't you love it? Put your drink up high, don't you love it? We gon' go all night, don't you love it? And kiss the sky, don't you love it? Hey, sexy girl, don't you love it? Put your drink up high, don't you love it? We gon' go all night, don't you love it? And kiss the sky. Ready for whatever, then you must stay here. Take it to that level, we can all say cheers. Two feet on the pedal, nouveau when I step. Bow to the music like we at Club Hill. Celebrate the lovely, fountain up in here. Money is the subject. Girl, I got the bill. We can celebrate in public.